คณะสื่อมวลชนตบเท้าร่วมสัมผัสนิยามใหม่แห่งการเดินทางที่สมบูรณ์แบบกับ Mitsubishi Outlander PHEV ใหม่ บนเส้นทางรอบกรุงกว่า 200 กิโลเมตร Mitsubishi Motors ประเทศไทยนำสื่อมวลชนร่วมกิจกรรมทดสอบขับ Mitsubishi Outlander PHEV หรือ Plug-in Hybrid ใหม่แบบ One Day Trip รอบกรุงเทพ โดยตลอดเส้นทางการทดสอบได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชน พิสูจน์สมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับ และระบบเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยม พร้อมความสะดวกสบายระดับพรีเมียม เพื่อตอกย้ำการเป็นรถ SUV แบบ Plug-in Hybrid ที่มียอดจำหน่ายสูงที่สุดในโลก
สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยได้นำคณะสื่อมวลชน ร่วมทดสอบสมรรถนะของตัวรถยนต์ Outlander PHEV ซึ่งทางบริษัทเนี่ยได้จัดเป็นตัว One Day Trip เพื่อที่ให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ทำการทดสอบสมรรถนะ แล้วก็จุดเด่นต่างๆนะครับของรถยนต์รุ่นนี้ที่เราเพิ่งเปิดตัวไป ในส่วนของตัวรถยนต์ PHEV Outlander PHEV รุ่นนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่อยากให้ทางท่านสื่อมวลชนได้ทำการทดสอบเนี่ยนะครับหลักๆเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวพละกำลังของตัวรถยนต์ Outlander PHEV คันนี้ ซึ่งมีตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.4 ลิตร ที่ให้กำลังแรงถึง 128 แรงม้า บวกกับตัว twin motor ที่มีอยู่ในส่วนของตัวล้อคู่หน้าและล้อคู่หลังเนี่ย โดยมีพละกำลังรวมกันสูงถึง 305 แรงม้า จุดที่ 2 ก็คือในส่วนของตัวระบบขับเคลื่อนนะครับของตัว Outlander PHEV รุ่นนี้ ที่เราได้นำเอาในส่วนของตัวระบบการขับเคลื่อนที่ดีที่สุดนะครับ ที่อยู่ใน Lancer Evolution 10 เนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวรถยนต์ Outlander PHEV รุ่นนี้ ตัว Super All Wheel Control จะให้ท่านสื่อมวลชนได้ทำการทดสอบนะครับในเรื่องของการขับขี่ การสนุกสนานในการขับขี่นะครับความแม่นยำในการเข้าโค้ง การเกาะถนนต่างๆเนี่ยที่เกิดจากระบบ SAWC ของ Outlander PHEV รุ่นนี้ จุดที่ 3 นะครับซึ่งมีความโดดเด่นคือในส่วนของตัว Generator นะครับซึ่งรถยนต์ Outlander PHEV เนี่ยมี Generator ที่สามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อเอากลับเข้าไปอยู่ในแบตเตอรี่ และทำการขับเคลื่อนได้มอเตอร์ 2 ตัว ซึ่งสามารถที่จะกดปุ่มชาร์จที่มีอยู่ในรถได้นะครับ ตรงบริเวณแผงคอนโซลด้านกลางเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยจะทำให้ผู้ขับขี่ สามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อขับรถโดยแบตเตอรี่เนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้น และสุดท้ายครับก็คือในส่วนของตัวรถยนต์ Outlander PHEV รุ่นนี้ มีในส่วนของตัวกำลังไฟนะครับ สามารถที่จะจ่ายกำลังไฟออกมาได้สูงสุดถึง 1,500 วัตต์ ซึ่งนั่นก็คือจะทำให้ทางการใช้งานของรถสามารถที่จะให้ประโยชน์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกไป outdoor camping ต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้กำลังไฟ 1,500 วัตต์ เพื่อสร้างความบันเทิงความสนุกสนานต่างๆ ได้นะครับกับคณะสื่อมวลชนในวันนี้ เพราะฉะนั้นนะครับทางบริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัด ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่เราได้ทดสอบ One Day Trip กับคณะสื่อมวลชน สามารถที่จะได้รับทราบในส่วนของตัวสมรรถนะและการใช้งานต่างๆของ Mitsubishi Outlander PHEV รุ่นนี้ได้เป็นอย่างดีครับ ขอบพระคุณมากครับ
บรรยากาศของการเปิดประสบการณ์ใหม่ของสื่อมวลชนในครั้งนี้ เริ่มต้นด้วยการปรุงอาหารมื้อเช้ากลางแจ้งกับ Mitsubishi Outlander PHEV ใหม่ ที่สามารถผลิตและจ่ายกระแสไฟฟ้าจากตัวรถมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่มีขนาดไม่เกิน 1,500 วัตต์ เพียงการเสียบปลั๊กเข้ากับช่องจ่ายกระแสไฟฟ้าภายในตัวรถ เพื่อให้สื่อมวลชนได้สนุกสนานกับไลฟ์สไตล์และการผจญภัยรูปแบบใหม่นี้ จากนั้นจึงได้เริ่มการทดสอบขับ Mitsubishi Outlander PHEV ใหม่ รอบกรุงเทพ โดยเริ่มจากการทดสอบขับด้วยโหมด EV ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ปราศจากการใช้น้ำมัน และยังปราศจากมลพิษอีกด้วย เมื่อออกสู่ย่านชานเมือง โดยใช้เส้นทางถนนวงแหวนรอบนอก สื่อมวลชนได้มีโอกาสทดสอบขับทั้งโหมดซีรีส์ไฮบริดและโหมด Parallel Hybrid เพื่อสัมผัสกับสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับ โดยโหมดซีรีส์ไฮบริดขับเคลื่อนหลักด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โดยมีเครื่องยนต์ทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าให้แก่มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ และโหมด Parallel Hybrid เครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำหน้าที่ขับเคลื่อนตัวรถไปพร้อมกัน โดยการขับขี่ทั้ง 3 รูปแบบ พร้อมระบบเบรก Regenerative ที่สามารถจ่ายพลังงานคืนเพื่อการใช้กระแสไฟฟ้าให้แก่แบตเตอรี่ รวมทั้งชาร์จโหมด ที่สามารถชาร์จกระแสไฟฟ้ากลับไปยังแบตเตอรี่ได้จนเกือบเต็มในขณะขับขี่ พร้อมกันนี้ในตลอดเส้นทางสื่อมวลชนยังได้มีโอกาสทดสอบระบบความปลอดภัยที่ครบครัน และเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยที่ดีที่สุด เมื่อเทียบกับรถในระดับเดียวกัน อาทิ ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว ระบบสัญญาณเตือนจุดอับสายตา พร้อมระบบสัญญาณเตือนขณะเปลี่ยนเลน และระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ที่ไม่ได้ทำหน้าที่แต่เฉพาะรักษาระดับความเร็วให้คงที่เท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่ตรวจจับรถคันหน้า พร้อมควบคุมความเร็วและรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยจนกว่ารถจะหยุด ช่วงท้ายของการทดสอบ สื่อมวลชนได้พิสูจน์กับสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super All Wheel Control หรือ SAWC ที่ได้รับการพัฒนาเพื่อยกระดับความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ประกอบด้วย ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก Anti-Lock Braking ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว Active Stability Control และระบบควบคุมการขับเคลื่อนและการเบรกระหว่างล้อซ้ายและล้อขวา Active Yaw Control ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ติดตั้งที่เพลาหน้าหลัง ควบคุมแบบอิสระทั้ง 4 ล้อ พร้อมเสถียรภาพ เพิ่มสมรรถนะและการควบคุม มั่นใจทุกการเข้าโค้ง ผู้ขับขี่จึงได้สัมผัสกับสมรรถนะการควบคุม และประสิทธิภาพของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super All Wheel Control ที่เหนือกว่าระบบขับเคลื่อน 4 ล้อทั่วไปได้อย่างเต็มที่ และที่สนามทดสอบ Impact ริมทะเลสาบ ยังเปิดโอกาสให้สื่อมวลชน ได้พิสูจน์สมรรถนะของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super All Wheel Control SAWC เพิ่มเติมด้วยกิจกรรมการทดสอบขับรูปแบบพิเศษ ประกอบด้วย การทดสอบอัตราการเร่ง ระบบการควบคุม ระบบเบรก และระบบเสถียรภาพ ด้วยการเข้าโค้งแบบวงกลม ที่แสดงให้เห็นอีกครั้งถึงสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ Super All Wheel Control SAWC ที่สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ มีเสถียรภาพและสามารถขับเคลื่อนได้บนทุกสภาพถนนนั่นเอง คุณผู้ชมรายการที่สนใจความเหนือระดับของ Mitsubishi Outlander PHEV ใหม่นี้ ติดต่อได้หรือทดลองขับ และรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้แล้ววันนี้ ที่โชว์รูม Mitsubishi ทุกแห่งทั่วประเทศ
It doesn't mean much. Doesn't much. Much.